พวกท่านกลับไปได้
พะยะค่ะองค์หญิง
พวกเขาเป็นอาจารย์สอนกระบี่ให้กับข้าเนี่ย
ที่แท้ก็เรียนมาจากอาจารย์ชั้นยอดนี่เอง
ตอนเสด็จพ่อรวบรวมทหารเพื่อกอบกู้แคว้นนางๆของเรา มีแม่ทัพท่านหนึ่งชื่อมาโจเคยบอกกับข้าว่า ต่อให้ยอมกอดกองฟืนกระโดดลงกองไฟที่ลุกโชน ถ้าไร้ความจริงใจมันก็แค่เสแสร้ง ต่อให้ท่านทำขนมถ้วยฟู ต่อให้เชือดวัวทั้งตัวมาวางบนโต๊ะ ถ้าไม่มีความจริงใจ ก็ไม่มีทางซาบซึ้ง
ที่องค์หญิงไม่อาจจะซาบซึ้งได้นะ เพราะว่าสงสัยในน้ำใจของข้าใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ
ราตรีสวัสดิ์ลาฮี ว่าที่พระมเหสี
วันหน้าอย่ามาเรียกชื่อของข้า
วังโฮ ข้าได้รับจดหมายของเจ้าแล้ว ได้ยินว่าลาฮีเกือบจะต้องถูกฆ่าตายแล้วสินะ ถึงแม้เจ้าจะสงสัยโฮโด แต่ว่าพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย เด็กผู้หญิงคณะเฮเฮฮาฮาคนนั้นน่ะ เจ้าจะต้องไปพิสูจน์ว่าบริเวณหน้าอกด้านซ้ายของนาง ใกล้ๆหัวใจมีรอยแผลเป็นหรือเปล่า ถึงเจ้าเป็นผู้ชายไม่สะดวกจะทำเรื่องแบบนี้ แต่เรื่องนี้จะให้คนอื่นรู้หรือทำไม่ได้ มันเกี่ยวข้องกับอนาคตของนางนาง จำคำของพี่เอาไว้ให้ดี เรื่องนี้สำคัญกับ ชีวิตลาฮีหลานเจ้า ภรรยาในอนาคตของเจ้า
พระมเหสีทรงรับสั่งว่าอะไรเหรอ
บอกว่าถ้าองค์หญิงเป็นอะไรไป ให้ข้าตัดหัวเจ้าเป็นคนแรก
<laughs> ชีวิตข้าโทสุกีถวายให้องค์หญิงไปตั้งนานแล้ว จะต้องการหัวข้าก็ได้ ถ้าต้องการหัวใจข้าก็บักพักเอาไปเลยอุ้ย
นี่ฝันไปเถอะนะ
<laughs>
เจ้าคนต่ำช้า เจ้าเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ ทำไมทำเรื่องแบบนี้
ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดนะ
เจ้ามีภรรยาอยู่แล้ว
ข้าไม่ได้ทำเพราะตัณหานะเจ้าอย่าเข้าใจผิดสิ
เฮ้ย
นี่ เมนากิวซัง ข้าขอโทษจริงๆถึงเจ้าเข้าใจข้าผิด แต่ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆ
ใครจะไปเชื่อเจ้าล่ะ
ถ้าหากว่าข้าต้องการผู้หญิงจริงแล้วก็ ข้าก็สามารถไปสู่ขอ อย่างเปิดเผยก็ได้นี่นะ ข้าไม่มีทางทำอย่างที่คิดหรอก
ถ้าหากไม่ใช่ คงมาเพื่อฆ่าข้าสินะ แล้วถ้าใช่ ทำไมไม่ปลุกข้าขึ้นมาต่อสู้ล่ะ
องครักษ์องค์ชายโกคุรโย ไม่ใช่คนที่จะฆ่าก็ฆ่าได้
ถ้าไม่ใช่เหตุผลนี้ เจ้าคงมาเพราะแผลเป็นที่อกข้า รอยแผลเป็นนี้ มันสำคัญกับข้ามาก ท่าทางมันก็คงสำคัญมาก สำหรับท่านแม่ทัพด้วยสินะ
ข้าแค่อยากจะสืบว่า ทำไมเจ้าถึงวางแผนลอบปลงพระชน องค์หญิงนางนาง
แผลเป็นข้าเกี่ยวอะไรกับ องค์หญิงนางนางเหรอ
ไม่หรอก แต่ยังไง ก็ขออภัยที่ล่วงเกินเจ้า
แผลเป็นของข้าเนี่ย มันถูกปิ่นปะการัง แทงเอาไว้ตอนเด็ก ทำไมถึงมีแผลเป็นนี้ เจ้าคงรู้ใช่ไหม บอกข้าได้หรือเปล่า
เจ้าอาจจะไม่เชื่อ แต่ว่าข้าไม่รู้อะไรเลย นี่เป็นความจริง